ว่ากันด้วยเรื่องของสวค่ะ ก็เลือกกันเสร็จสรรพเรียบร้อยได้ว่าที่มาแล้ว สองร้อย ที่นั่งก็ดูเหมือนว่าจะจบลงแล้ว แต่กลายเป็นว่าเอ๊ะนั่นเป็นการจบของภาคแรกหรือเปล่า
อืม
แล้วดูเหมือนว่าภาคต่อกำลังจะมาหรือไม่ เพราะเรื่องวุ่นวุ่นนั้นกำลังเริ่มต้นขึ้น จากข้อสังเกตว่านี่มีความผิดปกติเกิดขึ้นค่ะ ขณะเดียวกันทางด้านของเลขากกตท่านก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การตั้งข้อสังเกตเท่านั้นก็ถ้ายังไม่มีการจ่ายเงินหรือให้ผลประโยชน์อื่น นั่นก็ถือว่ายังไม่มีความผิดนะคะ หนึ่งในความผิดปกตินี่ก็คือนี่ค่ะโพย
อืม
นี่ค่ะหมายเลขอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย แล้วระบุว่านี่คือหมายเลขผู้สมัคร หรือ แม้แต่มีความผิดปกติในเรื่องของการรวมตัวเพื่อแนะนำตัวในโรงแรมก่อนวันเลือก หลายคนเนี่ย เขาบอกว่าจากข้อมูลมีคะแนนสูงทิ้งห่างผู้สมัครคนอื่นจนผิดสังเกต คะแนนออกมาเป็นแพ็คทำให้คนที่เป็น เอ็น จี โอ แพ้บางกลุ่มที่แนะนำตัวสั้นๆ นั่นทำให้เห็นว่า เอ่อที่แพ้บางกลุ่มที่แนะนำตัวนะคะ ทั้งหมดเนี้ยก็คือทำให้เห็นว่า มีการจัดตั้งและแฝงเข้ามาในกลุ่มต่างๆ นอกจากนี้ยังพบว่าที่มาของ สองร้อย ว่าที่สวอันดับหนึ่งมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ สิบสี่ คน รองลงมาเป็นกทม เก้า คน และจังหวัดสุรินทร์ เจ็ด คน โดยมีผู้สมัครนับร้อยคนเตรียมล่ารายชื่อยื่นให้กกต.ตรวจสอบเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความโปร่งใส และประชาชนเองก็ควรได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงเช่นเดียวกับหัวหน้าพรรคก้าวไกล ก็มองว่ากกต.เองควรเร่งตรวจสอบความผิดปกติเหล่านี้โดยเร็วที่สุด ขณะที่ ทางด้านของนายสมชายแสวงการสวชุดปัจจุบันได้แสดงไฟล์ลงคะแนนนะคะที่พบว่ามีผู้ไม่ลงคะแนนให้ตัวเอง หรือมีคนที่ได้ศูนย์คะแนนเป็นจำนวนมากในทุกกลุ่ม ทั้งที่ทุกคนเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาเลือกสวจึงสงสัยว่านี่เป็นการหัวคะแนนหรือไม่ พร้อมกับเรียกร้องให้กกต.นั้นตรวจสอบอย่างจริงจังค่ะ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะทางด้านของเลขาธิการกกต.ก็บอกว่าการร้องคัดค้านกระบวนการเลือกสามารถร้องได้ร้องไปที่ศาลฎีกาภายในสามวันหลังวันเลือกส่วนเรื่องของการทุจริตหรือไม่โปร่งใสร้องโดยตรงได้ที่กกต.ทั้งก่อนและหลังประกาศผลอย่างเป็นทางการส่วนข้อสังเกตเรื่องของความผิดปกติในการเลือกกกต.เดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความจริงและดำเนินคดีกันต่อไปนะคะ
คือของเก่าเนี่ยที่เป็นระเบียบที่บอกว่า ศาลฎีกาเขาตัดสินว่าแลกคะแนนขอคะแนนไม่ได้ แต่พอมาเราถูกยกเลิกเพิกถอนระเบียบเนี่ย มันเรื่องปกติแล้ว มันเป็นเสรีภาพของเขาแล้วแต่ถ้าตราบใดที่เขาไม่จ่ายเงินซื้อเสียงอ่ะหรือไม่ให้ประโยชน์อื่นใดอ่ะแบบครับ มันเป็นสมมติฐานว่าคุณได้ ให้ประโยชน์กันในการ ลงคะแนนแบบนี้หรือไม่ไม่ว่าศูนย์คะแนนหรือคะแนนเหมือนกันอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเราก็ต้องไปสืบสอเจาะหามาว่ามัน มันผิดหรือไม่
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยกกต.จะใช้เวลาอีก ห้า วันค่ะในการตรวจสอบความถูกต้องและเรื่องร้องเรียนก่อนจะประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ